สวัสดีครับ วันนี้ เข้าครัวหน่อยครับ ผมได้นี่เจ้า ผักเหรียงมาจากภาคใต้ ก็กะว่าจะมาแกงกะทิ มาต้มกะทิ อันนี้ก็เตรียมเด็ดยอดไว้แล้ว แล้วก็ ตัว กะทิก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่กะทิแล้วก็ใส่กะปิ บุบหัวหอมใส่เข้าไปหน่อย อันนี้เดี๋ยว ทำผักเสร็จก็จะได้เตรียม ลงหม้อแล้วก็ต้มให้เดือด ชิมรสก่อนนะครับ ก่อนที่จะปรุงเราก็ต้องชิมรสให้ได้รสชาติก่อน อันนี้ ผมใส่กะปิครับ ใส่กะปิกับกะทิอย่างเดียว ไม่ได้ใส่เกลือเพราะว่าตัวกะปิเขาเค็มอยู่แล้ว แล้วก็มาชิมดู นี่ครับ นี่ก็ ตอนนี้ก็เกือบจะได้แล้ว ต้องให้ ตัวกะปิละลายก่อน ว่า เปิดไฟอ่อนๆไว้ก่อน นี่ เปิดไฟอ่อนๆไว้ แล้วก็คนเพื่อให้กะปิละลาย เมื่อกะปิละลายแล้วเราก็มาชิมรสชาติดู ก็ ใส่ เกลือลงไปนิดหนึ่งใส่เกลือนิดหนึ่ง แล้วดูเหมือนว่า ยังไม่ค่อยถึงดี นี่เกลือหรือน้ำตาลวะเนี่ย ใส่เป็นน้ำตาลครับไม่ได้เกลือ เอาใส่ไปแล้วก็ใส่ไป อันนี้กล่องเปล่า โอ้ นี่อะไรเอ่ย อันนี้ผงชูรสครับแน่นอน ใส่ชูรสเข้าไปสักนิดสักปลายช้อน นี่ใส่ลงไป นานๆจะเข้าครัวทีครับ อันนี้คือเกลือแน่ๆ โอ้เกลือก็ไม่ค่อยมี ในบ้านผมก็ไม่นิยมเกลือนะก็ใส่นิดๆเอ๊ะ ไม่ใช่เกลือหรือผงชูรสวะเนี่ย โอ้ผงชูรสก็เป็นแท่งๆเมื่อกี้แสดงว่าผมใส่เกลือไป2 รอบแล้ว เอาใส่ผงชูรสอีก จากนั้นก็คน คนคนให้ได้ที่นะครับ คนดูคนเพื่อ จะให้ ตัว กะปิละลาย ดูว่า รสชาติเราจะได้หรือเปล่า แต่รสชาติได้ก็โอเค โอ้ อีกนิดครับผมใส่เกลืออีกนิดนึง นี่เกลือแล้วเกลือแล้วรู้แล้วเนี่ยนี่คือเกลือ ใส่เกลือเพิ่มอีกนิดนึงครับ นี่ก็ พอดีเดี๋ยวก็ ใส่ผักไอ้ผักเหลียงลงไป ต้มให้เดือด โอเคแล้ว อันนี้ยังไม่เสร็จแต่ผมต้องซอยก่อนที่จริงต้อง เอามาเด็ดเด็ดเป็นกำๆแต่ผม ช้าผมรีบแต่ผมใช้แบบนี้เลย นี่เอากรรไกรเลย ยังมีฟันอยู่ กรรไกรตัดเลย มันจะได้ฝอยๆดี ส่วนที่เหลือนี่เราก็นี่ใช้มือ รูดเลยครับรูดรูด รูดมหาราชเลย ตรงขั้วนี้อร่อยนะครับตรงขั้วนี้อร่อย มันจะมีความหวานอยู่ที่ตรงขั้วนี่แหละ ส่วนที่ปลายใบมันก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ที่ยอดกับขั้วนี่คือหวาน หวานของใบผักเหลียงเนี่ย มันอร่อย กำลังดีเลยครับยอดไม่อ่อนไม่แก่เกินไปอันนี้ น้องเขาเก็บมาให้ จากต้นเลยจากบ้านแม่ของ เยสุแม่ของภรรยา เยสุช่วงนี้เขาทำอะไรไม่ได้ครับมือเขาแพ้ไม่รู้เขาแพ้อะไร มือเป็นจ้ำๆโอ้ เมียมือเป็นจ้ำๆก็เป็นกรรมของเรา นี่ผมมีอะไรกินผมก็ทำไป ก็ หรือเอาของเก่ามั่งอะไรมั่งมา เอามาอุ่น แล้วก็อยากกินอันนี้ผักเหลียงเพราะว่าผักเหลียงนี่ถ้าเราเอามาไว้ในตู้เย็นหลายวันนะ รสชาติก็เปลี่ยนนะครับ รสชาติเปลี่ยน ต้องให้สดๆแล้วถึงจะอร่อย นี่ให้ยอดเขาให้นั่นหน่อย กินง่ายหน่อยที่จริงใส่ทั้งใบปกติ พ่อทำที่บ้านเขาก็ แม่ทำนี่เขาใช้ลวกทั้งก้านเลยนะครับ ลวกทั้งก้านมันจะได้ความหวานของก้านอีกทีหนึ่ง ล้างน้ำไปหน่อย นี่ ล้างน้ำจริงๆก็ไม่สกปรกอะไรนะ เพราะว่า ตัวนี้นี่ อยู่บนต้นแต่ว่ามันก็อาจจะมี พวก ขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยล้างไปสักสองน้ำ สองน้ำ ในกะทินี่เราก็ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะเพราะว่าในบางทีใน ผักน้ำที่เราล้างเนี่ยมันก็มีน้ำปนอยู่ นี่ก็เสร็จแล้วก็ เอาผักที่ล้างสะอาดแล้ว ใส่ลงไป คนนานๆทำครัวทีมันก็จะเก้งก้าง ดูไม่เรียบร้อย น้ำกะทิผมก็ใส่ครั้งเดียวนะครับปั้น หนเดียว พอการเลย นี่ แค่พอเดือดนะครับ ก็แค่พอเดือด ถ้าเหี่ยวมากมันสีมันจะเปลี่ยนจะไม่สวยไม่อร่อย เติมเกลืออีกนิดนึง มันยังไม่ค่อยถึงดี แจ๋ว กะทิน้อยไปหน่อยไม่ค่อยมัน แต่เอาก็ เราคนสูงวัยแล้วไม่ต้องใส่กะทิเยอะ ใส่กะทิเยอะมันก็ ทีนี้ ออกไฟให้เดือด หนเดียวจบเลย อีกหน่อย นี่เดือดทีเดียวจบ เห็นไหมครับ กำใหญ่เหลือนิดเดียว อันนี้ผมผักเหลียงเปล่าๆเลย ที่จริงถ้าให้อร่อยก็เราก็ต้องใส่กุ้งแห้งอะไรเข้าไปด้วยเพื่อเสริมรส แต่วันนี้ผมไม่มีความเตรียมไม่ได้เตรียมมา ก็เลย แค่ผักหวานกับน้ำกะทิ เติมรสชาติใส่ผงชูรสนิดหน่อยก็แค่นี้ ก็โอเคแล้วครับเดือดแล้ว ก็ ตักเลยครับ ตักมารับประทานได้เลย กับข้าวสวยร้อนๆ นี่อันนี้ก็พอแล้วมื้อเช้า เอาอะไรมาก มีแกงเก่าอยู่หน่อยนี่ อุ่นแล้วเวฟเข้าเวฟ สองอย่างพอแล้วมีไข่ดาวอีก ไข่ดาวอีก2ใบ อันนี้ มื้อเช้านะครับ โอเคครับผม เอาไปลองทำดูนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ มาครับ มาทานข้าวกันครับ